นี่แม่จะไม่ดูรูปหนูหน่อยเหรอ หนูอุตส่าห์บากหน้าไปขอรูปจากกล้องวงจรปิดที่โรงแรมเลยนะ เนี่ย
นี่ แล้วใครใช้ให้แกไป
ก็เงินห้าร้อยล้านที่แม่ซื้อเพชรนางพาไลไปสิ แม่รู้ไหมว่าแม่โดนมันหลอกอะ
ก็โดนหลอกได้ยังไง ก็เพชรจริงอ่ะ
เพชรอะเพชรแท้ แต่แม่แน่ใจได้ยังไงว่ามันเป็นของจริง และที่นางพาไลมันใส่เนี่ย เนี่ยที่มันใส่เนี่ยแม่มันคืออะไรอะฮะ ดูสิ
ถ้าแกจะโดนมันปั่นหัวก็ตามใจแกไร้สาระ
นี่แม่คิดว่านางพาอะไรมันปั่นหัวหนูเหรอ แม่คิดงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสินางโง่
นางพาอะไร
คิดไม่ผิดเลยนะคะที่เราเลือกธุรกิจจิวเวลรี่
อันที่จริงตอนคุณนายแต่งงานกับเจ้าสัวใหม่ๆเนี่ยท่านก็ยังมีร้านเพชรอยู่หลายสาขานะครับ
ตกทอดมาจากคุณตาคุณยายนะคะ พาพอจำได้เราๆว่า พอคุณแม่มีพาท่านก็ขายธุรกิจทั้งหมด
ใช่ครับ คุณนายตั้งใจเลี้ยงดูคุณหนูมากเลยนะครับ ต่อให้มีเงินทองมากองให้มากแค่ไหนเนี่ย ท่านก็ไม่สนใจเลย
ไม่แน่นะคะ จบเรื่องร้ายๆ พาอาจจะหันมาเอาดีทางด้านจิวเวลรี่นี่แหละค่ะ พาจะรื้อฟื้นแบรนด์คุณตาคุณยายขึ้นมาใหม่ คุณแม่ท่านจะได้ดีใจ
เยี่ยมเลยครับงั้นผมสมัครเป็นรปภนะครับ
โอ้โห ได้เลยค่ะแต่ว่าต้องเป็นคุณรปภที่เป็นเจ้าของร่วมกับพานะคะ
โอ้โห
ใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ครับ
โอเค เยี่ยมทั้งคู่เลยค่ะ
อีเวนต์แรกของพวกเราถือว่าประสบความสำเร็จเกินเป้าที่ตั้งไว้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ส่งแผนให้พาได้เลยนะคะ ค่ะ
ได้ครับ ขอตัวนะครับ
ค่ะ
คุณหนูยังไม่สบายใจเรื่องคุณธนาเหรอครับ
คุณวุฒินี่น่าจะไปเป็นหมอดูได้เลยนะคะ มองแป๊บเดียวก็รู้เลย
มันเป็นหน้าที่ผมนะครับ
พากับธนาคงจะคบกันมานานมากมั้งคะ พาก็เลยอดเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้สักที
ผมว่าคุณหนูน่าจะปล่อยเขาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหนึ่งคุณธนาจะเข้าใจคุณหนูเองครับ
โอ้ย ตายแล้ว พาต้องกลับไปออฟฟิศแล้วล่ะค่ะนี่เลยเวลาพักเที่ยงมามากแล้ว
ไม่ต้องห่วงทางนี้นะครับคุณหนู
ค่ะ
เชิญครับ
เจ้าเจน
โทรศัพท์ โอ้ยโถเอ้ยรีบๆอยู่อะไร
ดูแลเขาให้ดี
ครับ คุณรัติกาครับ ขอเชิญทางนี้หน่อยครับผม พอดีทางร้านเรามีคอลเลคชันใหม่จากปารีสมาให้เลือก
วันนี้ฉันไม่ได้มาดูของ ฉันมาตามหาคน
คุณรัติกาครับ เชิญทางนี้หน่อยครับผม
เอ๊ะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคุณมาจับตัวลูกค้าได้ยังไง
ต้องเหนื่อยแบบนี้อีกนานแค่ไหนนะพาลัย
แค่ไปกินข้าวข้างนอกเนี่ยทำไมดูเหนื่อยนักล่ะพาลัย
อ๋อ เอาสิ
ตกใจเลยเหรอ น้าแค่ชวนคุยเนี่ยนะ
อ๋อ พาไปกินแถวนี้ละค่ะ น้าสิละคะ ทานข้าวอะไรหรือยัง
กินไม่ลง เพราะว่าหมาเนี่ยมันหลอกเอาเงินไป
หมาอะไรคะเก่งจังหลอกเอาเงินคนได้ด้วย ถ้าคนหลอกเอาเงินหมาที่มันฆ่าไป น่าจะดูเป็นไปได้มากกว่า
อืม น่าว่าพักนิพาดูเหนื่อยๆนะ รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดี อย่าเล่นอะไรกับสิ่งที่มันไม่ควรจะเล่น เพราะว่ามันจะอันตราย ถึงชีวิต
ถ้าฉันกลัวตาย ฉันไม่ลงมากัดกับเธอหรอก รสิกา
ให้ธนาคารจัดรถนิรภัยขนเครื่องเพชรมาให้ฉันให้หมด ใช่ฉันไม่เก็บแล้วฉันจะขายทิ้งให้หมด
เป็นอะไรคุณหืม
เธอต้องจัดการมาให้ฉัน ฉันปล่อยให้นางพาไลมาเล่นหัวแบบนี้ไม่ได้ นางพาไลมีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านเพชรร้านนั้นอย่างแน่นอน สั่งสอนมัน ให้มันรู้ว่าใครคืออีลูกหมา ใครคือนางสิ
ฮัลโหลคุณหนูครับ คุณหนูครับ คุณหนูได้ยินผมไหมครับ
ไม่แน่นะคะ จบเรื่องร้ายๆ พาอาจจะหันมาเอาดีทางด้านจิวเวลรี่นี่แหละค่ะ พาจะรื้อฟื้นแบรนด์คุณตาคุณยายขึ้นมาใหม่ คุณแม่ท่านจะได้ดีใจ พาเห็นทุกอย่างแล้วค่ะ พวกมันเอาคืนเรา
ที่มันร้ายกาจมากก็คือ มีคนตาย
ลุงรปภที่แกขอเฝ้าร้านให้เราฟรีๆนะครับแกขอไปงีบหน่อยผมก็ยอมเพราะเห็นแกแก่แล้ว ลุงแกคงเข้าไปงีบเหมือนเคยนะครับ แล้วก็ถูกไอ้พวกสารเลวนั่นเผาทั้งเป็น
คุณหนูใจเย็นไว้ก่อนนะครับ เราต้องนิ่งที่สุด ถ้าคุณหนูยังไม่ไหวก็อยู่ที่บ้านไปก่อนนะครับ ผมเคลียร์ทางนี้เรียบร้อยแล้วจะหาทางไปพบ
ไม่เป็นไรค่ะ พายังไหว ในเมื่อนาสิเขาเปิดกระชากหน้ากากของตัวเองออกมา พาก็จะเปิดตัวเองเหมือนกัน
ไม่ได้นะครับคุณหนู